ครับพี่น้องต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยให้เป็นตอนสองตอน เงาหัว เป็นห้อยคลิปหมาขวดบ่
อืม
อืม
ขนาดนั้นนะบี้ได้มาดีใจปึ้งวะปึ้งวะอันนั้น
แต่ละคน
ห่วย ย่ามเอากูเอาได้ คนลื่นบ่ กูจะไปซื้อกินบอกบ่แม่นลูกเศรษฐี
เจ้าฮู้จักอยู่บ่แม่ป้าผัวเจ้าเว้าใส่เจ้า
จักเถอะ
<laughs> เจ้าคือเก่งเนี่ย
จักมันหาปาก
บ่ บ่ตั้งเว้าใส่เราอยู่บ่ จะเว้าใส่เราอยู่บ่เราคือว่าฮู้จัก แม่ภูมิพุ่นบ่ออกบ่แม่เจ้าคือบ่มาเบิ่งนี่ ทางไหน บ่ ย่างเบิ่งเห็ดละโงกดูว่ามันออกอยู่บ่ฮะมันออกดิ นี่แม่อยู่นี่แม่ อยู่ป่าไผ่นี่แม่ ย่างเบิ่งจะเข้าโดยต่างมื้อนั้นปอดเต็มอยู่เด้ ลบ
ยาวยาวยาว
ลบคลิปทิมแหม คลิปเอาเห็ดละโงกกัน หลงลบทิมมานี่ท่านผู้ชมเลยบ่เห็นซ้ำคลิปเห็ดละโงกได้อยู่นี่ มันมาออกหม้องใหม่เด้
ตายแล้ว มาพอเรียน
มานั่นออกอีหลียาย
แหลมแหลม
มามามาไล่มาไล่มา
เต็มเลยพอเรียน
พูดน่ะ ป๊าดพี่น้องมามามาสิยับ
โอ้ยใส่หมดอ่ะ
ป๊าดทั้งไตตะดอกไงพี่น้องพูดน่ะ
บ้านแม่เหรอ
มาแม่แม่พูดน่ะ
แม่มาเมื่อก่อนนะบ่ทันได้เห็น
เต็มหมดเลยทั้งไต
ไม่เห็นดอก
พูดน่ะพี่น้องดูดู พูนฮอดพูน
นี่นะเห็นละโงกขาวอันนี้
เออนี่เฮ็ดเราขาวพี่โอ้นบานเต็มที่แล้วแม่นเปียแล้ว
ก็ยาดอกอัน
พูนทั้งไตพูน
อันเฮามามื้อนั้นบ่เห็นเนาะวันนี้แม่มามื้อนั้นก็ได้สามดอกอยู่หันอีก
เออ
เอ้ามันไข่มันขึ้นโอ้ยคำมัน
มันออกอยู่หันแม่ตังทั้งหลังตัวแม่มันน่ะ
งานอยู่
เออ
อันนี้ขาวอันนี้
แต่ว่ามันถึงบ่ออกหลายปานนี้เด้
เอาขึ้นเรียนใส่ดีแท้ครับ
<laughs> มันดอกใหญ่เด้
ยาบอกว่าเฮาไปนี่มันก็เอามัน
เห็นนะ โอ้เห็ดละโงกหลายขนาดเลยพี่น้อง
ละโงกขาวอันนี้ อย่าปากก็ยังว่ายังว่าบางหำว่าดูนี่ออกบ่แม่ออกว่ะ
คนออก
อันมามาบ่เห็นไข่มัน
ไม่เห็นแล้ว
อันมาวานนี่พอดีได้หน่อย
เออ
เมื่อวานเขาบ่ได้มาว่าสิมาก็ยาก
ดีตัวบ่มีคนมาเอาก่อน
เขาบ่มาเขาบ่รู้จักอยู่แล้วนี่
เออ
รู้จักแต่แม่เท่านั้นก็อีเล็กก็ยัง
พี่น้องทั้งแต่หลังน้องตั้งก็เต็มเลยเด้ อันนี้ก็ไข่มันเพิ่นเอาอยู่ โอ้มันใหญ่ไปหมดตัวใหญ่เลยเนาะ
เออ
มันปลาไฟนี่แหม
เอาอันนี้
เต็มตะกร้าเจ้าวันนี้ล่ะ น้องตั้งคนเอาไข่มันเด้พี่น้อง
เออ
กำลังงามๆเลย
บอกไปนี่เด้อ
อุ้ยจะกองได้กองบ่ออกเลยได้โอ้เพิ่นนี่ฟ้าวหยังเดี๋ยวนี้
เปล่าหยังมันบ่มีถุงไว้
กอง กองบ่ออกกองบ่ออกมันบ่ออก
โอ้เพิ่นมีเขตของเพิ่นนะ
มันมีเคล็ดของมันอยู่
เดี๋ยวแม่สั่นฟังไว้
ถ้าจะกองนี่หันให้เอาแนวห้องไว้โอ้ยบ่ออกปีหน้านี่แล้วซาดเท่านั้น
โอ้เอาเอา เอาเอาใบตองสิ
บ่คนที่ฟ้าวนี่แหละมันเฮ็ดให้เฮ็ดบ่เกิด ตามปกติเฮ็ดมันสิเกิดอยู่
บ่โอ้
โอ้เขตของเพิ่นนะเอาเสียผู้เฒ่าเก่าตั้งเอ้
ห่วยอีแม่เราหายโลด
ยังบ่ได้ดอก
เออเสียงบ่ได้เด้
ยังบ่ได้ปักเลิศ
เออ <laughs> ต้องเสียผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นเกิดก่อนเฮา
เออ
อืม เฮาก็ต้องเดินตามรอยเพิ่น
เบิ่งมันเน่าก็หลายได้นะ ถ้าเฮาเบิ่งมื้อนั้นล่ะได้ได้น้อยๆเนาะ
เออบ่มีใครบ่แม่
มวยมื้อนั้นก็ข้อว่ามันบานแล้วจังบ่เบิ่ง
โอ้ที่เทิงโขดโขดหินก็มีตั้ง
ครับ
เออเออก่อไฟมัน
บาน
โขดหินก็มี โอ้ยเตรียมตะกร้าเจ้าละแม่ พูดนะโอ้ยเสียดายมันบานคักเนาะ
ไปเออเอาไป
ตะกร้าไม่นะ
นะ
ตะกร้าไปรอดนะ เฮ้ยผู้ใดขี่สามล้อนี่มันบ่คิวอะ น้องคิวอะ
สามล้อเขาอันไม่ค่อยใหญ่ใหญ่
บ่
ค่อยใหญ่บิน มีสองคน
โอ้พี่น้องหมานคักหมานคักหมานคักขนาดใหญ่บ่ได้พายของหน่อยเด้นี่
ไทยอันทางเด้อ
เออถ้าเราอัน ถ้าเราอัน
เพราะว่าปกไว้อยู่อันอันเฮ็ด
ใส่ของหน่อยจังสิได้หลาย เออ
ไข่อันก่อที่บ่พาย
เออ
ยังอยู่ทางหัวโดงทางเขาบ่ไปเอาก่อนนะ
เออ
เฮ็ดไข่อ่ะบ่น่าเอาแม่ปกไว้มือน่ะ
เออ
พวกไว้ที่มือ
หยุดแม่ไถมากองไว้นี่กูสิเสียบคอเสียบมือมันไว้เบิ่งก่อนอ่ะ
เอออันนี้อันนี้คือเคล็ดของเพิ่นเด้อพี่น้อง
บ้า
เคล็ดลับ
ออกเด้อมึงสิออกหัน
เคล็ดลับของเพิ่น
เวลาคนมามึงรีบเข้า เวลากูมาให้มึงขาวพวกพวกอยู่ให้มันมีแต่ดอกงามๆ
โอ้แสดงมันออกไปหมดเนาะ มื้อนั้นมาได้อยู่นี่พี่น้องพอเด่นหลง
เอออยู่นี่เลย
พอเด่นหลงลบคลิปเลยบ่ได้พี่น้องเลยบ่เห็น น้องตั้งเพิ่นเอาอยู่
ไปดอนได้เฮ็ดแล้วขนาดออกได้เฮ็ด
สิมีมาหมดดิแม่นี่สายนี่ต่อไป
เฮ็ดปวกออกได้
มันตกบ่เซาเนาะต่างๆ มีดฟันเราไปยังมันขวางหน้าอยู่มีดก็มีอยู่ เออมันจะบ่ของกับของ
ออก นี่นะไข่มันนะ
อืม คนขนาดอยู่แท้ๆยังบ่เห็นดินี่ประเด็นไทยก็คักยังบ่เห็นอยู่นี่ ลอกไปหมดแล้วเนาะแม่เนาะ
อืมเริ่มออกอีก
เออเออ
พออย่างละพี่
ค่าน้ำแล้วค่าน้ำ
พอฝนมีแล้ว ฝนมันยิงอยู่เยอะ
อันนี้อันนี้
เอามาใส่
ย่างย้อนไปเบิ่งทางพุ่นจักบาทนะเออแม่ ให้มันออก
สวัสดีแล้ว
เออ
รู้ แม่บอกเบิ่งดู อ้าวก็เบิ่งไปลองเชื่อมันคือ
ตอนนี้ตัวตัวอันโอ้ยเท่าหันได้เฮ็ดเอ้ยเฮาเฮ็ดอยู่หมู่บ้านนี่พุ่นน่ะ
<laughs>
น่ะ นี่น่ะไข่นี่
เนี่ยจะบ่ได้สนัก
โอ้แม่น้องใหม่น้องนี่แม่ตั้ง
กำลังสิฟันเอาบ่ได้นี่
น้อบักแง่เลยนี่
เป๊เอาจนว่ามุ่ง
อ้าพี่น้องเห็นน้องใหม่น้องนี่บ่
อยากทำมุ่งนี่นะ
น้องไปป่านี่ น้อบักแง่เลยนะ
มึงรู้ไข่มันเนี่ยบ่พากัน
ฮะ
เนี่ย
นี่ใครอีกบ่แม่
เออ
บ่เห็นเด้อ
มันอยู่เทิงนี่แหละ
บ่เห็นนะ เดี๋ยวหาเบิ่งดีๆดูสิมีอยู่ที่ผมว่า คันเจ้าเห็นจังซี่ ไปไผ่ปกไว้นะมันทันได้ขึ้น บืนมาเบิ่งอีกล้น
อืม นี่ มันสิขึ้นอีกผลลิ้นนะ นี่ละโงกขาว
มันสิขึ้นไปหมดแล้วนี่เอา พี่น้อง ตาเห็ดเพิ่นสิเต็มตาหมอกกอกเลย เหยียบเจ้าบ่มานะยาย
มาอยู่แล้วมันบ่มาเสาจักรยานมา อันอยากเคยตัวได้กีบหนะก็เสียนมาแต่ปกติตัวที่บ่ทันแม่ดอก
เออ บ่ทันแล้ว
แม่คันยามเฮ็ดแล้วบ่เห็นแม่ดอกตีสี่แม่ก็ลุกแล้ว
เอาบอกมันเอาเดี๋ยวหันได้เด้อมันเอาบ่
เดี๋ยว
หน่อไม้หน่อบักใหญ่เด้อหั่น
มาฟันเอาอยู่นี่นะ
หน่อไม้
มาไม้หั่น
หน่อบักใหญ่เด้อเด้ออยู่น่ะ เลาะทางพุ่นดูงานนี่ บ่บ่ปากมันเอาอีหยังมันเอาเห็ดบ่
เอาไหม
ย่างไปเบิ่งดูพี่น้องมันเอาอีหยังวะ เอาหน่อไม้เสียงฟันหน่อไม้
อืม เอาไหม เอาไปเผาไว้ทำเนี้ย
เออ
คิดอยากหมกมัน บ่อึดหัว
ออกหนทางไว้เด้อแม่บัดนี้โคกพุ่นบ่ต้องรอดดอกผมรอดยากหลาย
อืม
เจ้าคล่องอยู่แล้วผมบ่คล่อง
สายโสดแม่เลย เออออกไปแล้วสิหาเห็ดละโงก
นั่นไหม
อ๋อมันมาเลย
หน่อไม้จนเทินนั่น
พูดนะมันหลายๆที่จะหนึ่ง
หน่องามเนาะ
โดนเมื่อกี้มันนั่งอยู่ก็หนึ่ง เอามันมานำ
บ่น่าจะถุงผ้ายมานำเนาะ
อืม
หยิบถุงผ้ายไว้ไว้แต่ใส่หน่อไม้ยามเฮามาหาเห็ดหาเอ้ยจังซี้ซั่นก็เอาถุงปุ๋ยมานำ
อืม
ติดมือมาตลอดถุงผ้ายสำบาย
เออหน่อไม้ส้ม ที่คั้นแหละตัวนะคั้นนี้ตัวนี้แช่ใหม่
แสดงว่าฝนมันถูกฝน วันนี้หน่อไม้ได้ขึ้นเนาะ
อืม
ตั้งเพิ่นเอาอยู่ มันสิบ่มีมือถือนั่นนะ มันบ่มีแนวใส่
เออ
เพิ่นเอาหน่อไม้บู๊หน่อบักใหญ่เลย จังได๋เฮาสิมีอันนั้น เราใส่เอา พี่น้อง หน่อไม้ อันนี้ก่อนตั้ง หน่อไม้เพิ่นพี่น้อง เอ้ย มีถุงปุ๋ยใส่เนาะ ถุงผ้าใส่
ฮอดรถนี่ก็ใครดอกประเด็น
ตั้งแต่ได้ย่างเลาะปลาตัวนะ
ไปแล้วแล้วมันก็
เออฟันเอาเลยบัดนี้บ่ต้องฟัน
มันย่างอันนี้ไปแล้วแล้วมันก็ย่างนั่งเข้าไปหาเฮาเลย
ฟันดัง เออเออโอ้เหยียบน้ำเลยบัด
เออ
นี่เด้ออันหน่อนึงมันอยู่แปลงนี่จ้ะ เด่น นี่นะข้างหลังนะ
ได้แล้วบ่ โชว์ดู
อะ
นอกง่ายเลยพี่น้อง
ไปนั่นถือซอย
ไปย่างก่อน รอให้เรานะอยู่หั่นเป็นเปลี่ยนนะท่าน ฟังทั้งนั้น
ใช่
เนี่ยเนี่ย นี่ในก่อนเนี่ย พูนไปฟังพูนโอ้นี่ละนี่ละ แม่นบ่นอนบ่นี่ เห็นบ่ นี่ เราได้บ่ เออเออเออน้ำน้ำ เออ โอ้ยฝุ่นหมูหมูตั้งเอ้ย กำลังแท่งขึ้นบักใหญ่เลย เอายากเขาบ่ได้ดอก เออนั่งดิน
เออเอายาก
เอายากก็บ่เอาหัว เห็นบ่
ใช่
มาฟันเอาทางสีดำ
นั่น กำลังขึ้นจากดิน เอายากก็บ่เอาละ
โอ้ยากเลยบ่ดิ
เออไป
เพราะมันใหญ่จ้ะ
เอายาก
โอ้ยถ้าเขาเห็นแล้วสี่ห้าดอกนักหนาเท่า
มันบอกใหญ่มากกว่าทางไหน มันจะออกอยู่ทางแต่ฟังคนดิ
ยังบ่คักเลย ยังบ่ออกคักเลย
เออ เมื่องวดแรกได้สามดอกสี่ดอกเลยเมื่องวดนี้ได้หลายเปรียบ เอาตั้งเอาไปไว้ก่อนไปเอามีดมาถือให้ ไปไว้แล้วจังมาพี่น้องน้องใหม่ เอ๊ะตัวน้อยใหญ่ๆ เสียดายถึงมีถุงผ้าเนาะ ถุงผ้ามันผ้ามานำ ตัด นั่นใส่เอาไปเผาบ่
ครับ
เอาไปเผาเอาไปไว้ก่อนจังมา แป๊บปุ๊บเพิ่นก็บ่เก็บเลยนะ ปล่อยถิ่ม บอกบ่แม่
ได้สองสาม
เฮ็ดอีหยังก็เขาเอิ้น เฮ็ดเผิง พี่น้องมันออกแบบแม่นบ่บ่แม่นบ่ขาวๆ
อืม
มันเฒ่าแล้ว
มองแม่ เพิ่นนี่เนี่ยถ้าได้ออกแล้วก็ออกแล้วก็เหลือเลย
โอ้
บ่มีอันนั้นหรอก
บ่ออกดูบ่
ออกดูคือเฮ็ดดินเฮ็ดไข่
อืม เฮ็ดเผิง
เขาเว้าว่าอยู่ทางโคกบ้านทำเต่าออกหลาย
อืม
เรื่องเฮ็ดเพาะโคกไปบ้านนาหนองสี บอกแม่เคยเจ้าก็เจ้า
เจ้าอยากไปเจ้าก็บอกผมผมจะพาไป
เออหาหาน้ำโคกบ้านนั่นก่อน
อืม นี่เราหาเห็ดเห็ดเผิงนะพี่น้องเห็ดเผิง เห็ดละโงกได้แล้ว จานผ่านเลยเห็ดละโงก เห็ดละโงกออกหลายนะปีนี้นะ
แต่ทั้งว่าย่านมากนะ
อืม
ที่ปีนั้น
เพราะว่า
ปีนั้นแม่ก็
มายามใดก็ได้ยามนั้น
แม่ก็ยังว่า
ตะกี้หายาก โอ้ ครับพี่น้องจึงชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม